วันนี้ก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเขาเตรียมการมาหลายสัปดาห์แล้วและนั่นก็คือการเดินรณรงค์เพื่อให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับโดยที่จะต้องมีสสรชุดใหม่เข้ามายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
โดยที่กลุ่มนิสิตนักศึกษาแล้วก็คณะกรรมการคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือครช.เนี่ยเขาร่วมกับเครือข่าย People Go แล้วก็เครือข่ายนิสิตนักศึกษาจากหลายมหาวิทยาลัยด้วยกัน เขาเดินขบวนจากรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีกำแพงเพชรนะฮะทางออกที่ 1 ไปที่รัฐสภาเกียรติกายนะครับเพื่อเคลื่อนไหวให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกันออกแบบรัฐธรรมนูญที่คนต้องการ
ครับ
มวลชนกว่า100 คนนะครับแต่งกายด้วยชุดดำนะฮะเขาก็รณรงค์เรื่องชุดดำมาหลายวันละเป็นการ
ครับศุกร์วันศุกร์
ขับไล่เผด็จการ
วันศุกร์แต่งดำยำเผด็จการ
ครับแต่ตอนนี้ถึงสภาแล้วมากกว่า100แล้วนะฮะ100 นี่คือกลุ่มที่ไปจุดเปิดตัวแต่ว่าคนไม่อยากเดินเยอะไปเจอที่สภา
ครับ ไปเดิน
ออกไปเจอที่สภา
ฮะ
เพราะว่าเขาเดินจากสภาไอ้จาก MRT ไปสภาเนี่ยมันไกลคุณปื้ม4 กิโล
อ๋อใช่ใช่
อย่างคุณปื้มเนี่ยผมรู้แล้วเดินไม่ไหวหรอก
ครับผมเดินไหวแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่
ไม่อะผมรู้
เรามีทางเลือกเสมอเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้นอกประเด็นเราไม่ต้องการ
คุณ ปื้มไม่เคย ไม่แต่จะประเด็นจะบอกว่าตอนจุดตั้งต้น100เดี๋ยวคนตกใจว่าเอ้ยทำไมคนอยากแก้มันน้อย
เดี๋ยว ใช่ตอนนี้น่าจะเป็นพัน
เอาตอนนี้เป็นพันแล้วครับคุณพีรพันธ์มารับ
โอเค
ครับ
หนังสือแล้วครับ
ส่ง
คณะไองานนี้ริเริ่มโดยคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือครช.นะฮะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมันก็มีภาพแบบนักศึกษาแต่ละสถาบันเนี่ยก็ประกาศร่วมกับขบวนนี้แต่เขาไม่ได้เอามวลชนมานะก็เป็นตัวแทนมา
ครับ ครับ ครับ
ผมเห็นเพนกวินก็ไปเพนกวินก็ให้สัมภาษณ์สื่อในขณะเดินไปแล้วก็ในที่สุดแล้ว
ครับ
ส่งใครออกมารับไม่ส่งนะฮะ
ครับ
ส่งพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ประธานคณะกรรมาธิการศึกษาหลักเกณฑ์แก้ไข
ต้องเป็นประธานไง เออ
อ๋อใช่ชุดที่กลุ่มนี้เขา
รัฐธรรมนูญ
แล้วเขาไว้วางใจกรรมาธิการชุดนี้เหรอ
ไม่ไว้วางใจ
ไปทะเลาะกันต่อ
ผมคิดว่าคงไม่ไว้วางใจหรอกแต่ว่ามันก็เป็นกลไกที่มันมีอยู่
แต่มันเป็นกระบวนการไงคือคุณ
อ๋อ
มันเป็นกลไกที่มีอยู่
จะคิดยังไงกับคนแต่ละคนก็ตามมันมีกระบวนการนี้อยู่ก็ต้องใช้ให้มันทำงานไง
ฮะ แล้วก็สภาปิดด้วยจริงๆยิ่งคุณชวนก็น่าจะระบุไปนะว่าให้คุณชวนมารับ
ต้องใช้กระบวนการ
แต่เขาไม่ได้แต่ว่าก็ผมเขาตั้งใจไปยื่นกับกรรมาธิการอยู่แล้วด้วยมั้งเพราะวันนี้เป็นวันที่กรรมาธิการมีประชุมนะ
ฮะ
ผมว่าทีมจัดงานเนี่ยเขารู้ว่าวันนี้กรรมาธิการประชุมกันเขาเลยไป
อ๋อ เขาต้องการให้เรื่องนี้ถึงมือของคณะกรรมาธิการอย่างน้อยจะได้
คือถ้าคุณชวนเนี่ยผมว่ามันอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะมันต้องไปให้กรรมาธิการให้จบเรื่องก่อน
ครับ แล้วบรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ในกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเขาต้องพยายามที่จะทำเป็นเหมือนอยากให้แก้ใช่ไหมเขาต้องรับเรื่องไปแล้วก็นำไปพิจารณา
ครับ
อย่างน้อยเขาปฏิเสธทันทีไม่ได้
เขาปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีนโยบายแก้รัฐธรรมนูญด้วยเป็น 1 ใน
ครับ
12 เรื่องเร่งด่วน
แต่ตอนเช้าวันนี้มันมีคนหนึ่งที่ทะเลอะทะล่าพรวดพลาดแสดงความเห็นนะ
เรื่องรัฐธรรมนูญ
วิษณุเครืองามไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องคนเดินขบวนเนี่ยแหละแบบเดินไปทำไมสภาเขาปิดรู้เรื่องหรือ
อ๋อใช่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 
งานนี้ผมว่าอาจารย์วิษณุพลาดอะไรหรือเปล่า
เปล่าไป ยุ่งอะไร ยุ่งอะไร
ครับ
สภามันงานคุณเหรอแล้วนักศึกษาเขาเดินประชาชนเดินมันเดิน
ครับ
ไว้ให้เขาไปเดินบนหัวคุณก่อนไหมวิษณุ
ครับ
แ
คุณค่อยยุ่ง
ก็
ล้วสภาปิดนี่แปลว่าไม่มีเงินเดือนเหรอฮะเขาทำงานอยู่ฮะ
เขาประชุมกัน
กรรมาธิการเขาก็ประชุม
เขาปิดประชุมสามัญเท่านั้นเอง
ครับ
ฮะ
เราจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะก่อนที่จะไปฟังรองนายกวิษณุนะฮะให้ดูบรรยากาศก่อนที่เขาเดินขบวนกันไปเมื่อเช้านี้ฮะ
ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนต้องออกมาช่วยกัน แล้วถึงเวลาแล้วที่ประชาชนจะต้องออกมาช่วยกันแก้รัฐธรรมนูญ ยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 60 เอาไม่เอา เอาไม่เอา
เอา
นะครับ
รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
ถ้าไม่แก้
ไปออกไปออกไป
ถ้าไม่แก้
ออกไปออกไปออกไป
ถ้าไม่แก้
ออกไปออกไปออกไป
สู้ไหม ร้อนกลัวไหม
นะครับ
ร้อนกลัวไหม แต่ถ้าใครร้อนนะแล้วจะเป็นลมนะให้รีบโบกธงนะเดี๋ยวมีสวัสดิการไปช่วยนะ
นนไกลๆนะบอกว่าอะไรไม่เอาสวแต่งตั้งนะ
ไม่เอา
ประเทศนี้ต้องเป็นของราษฎร เศรษฐกิจแย่ต้องแก้ด้วยรัฐสวัสดิการเยอะแยะหมดเลยนะหยุดยุทธศาสตร์20
นั่น
ปีนะครับ
ไม่เขาบอกว่าหยุดยุทธศาสตร์ทาส
ชาติ20 ปีอะ
ทาส
ชาติทาสทาสโอ้ย
ทาส ครับคำสำคัญเลยยุทธศาสตร์ทาส
ถ้ายุคนี้ยังมีทาสอยู่ก็ไปไหวแล้วครับแก้อะไรนะกูสั่งให้มึงแก้รัฐธรรมนูญ อำนาจกู
ขอ
ต้องอยู่ไม่ต้องมาอยู่ที่มึงต้องอยู่ที่กูรัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
ถ้าไม่แก้
ออกไปออกไป
ถ้าไม่แก้ พร้อมหรือยังครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หายใจเข้าลึก
พี่น้องเอ้ย
ๆครับ
พี่น้องเอ้ยพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เป้าหมายข้างหน้าของเราคือ เป้าหมายข้างหน้าของเราคือ
รัฐสภา
เอ้าไม่ใช่ไล่รัฐบาลเหรอ
ยังพี่ยัง ต้องขออภัยพี่น้องที่สัญจรไปมานะฮะ
เอานะครับเราจะไปนะครับเราจะไปด้วยกันครับ
เรายืนยันว่าเราจะให้แก้ตามระบบรัฐสภาแต่ถ้ารัฐบาลประยุทธ์สองไม่แก้ เราก็พร้อมที่จะลงถนนในข้างหน้าใช่ไหมพี่น้อง นะครับเรายืนยันแล้วว่าเราให้โอกาสรัฐบาลประยุทธ์สองในการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 หรือไม่เอารัฐธรรมนูญปี 60 เราจะไปยื่นตามระบบรัฐสภาแต่ถ้าเราให้โอกาสแล้วไม่แก้เราก็พร้อมที่จะลงถนนเพื่อแก้รัฐธรรมนูญและไม่เอารัฐธรรมนูญปี 60 ใช่ไหมพี่น้อง และเราก็ไม่เอารัฐบาลประยุทธ์สองด้วยใช่ไหมพี่น้อง วันนี้เรามาตามระบบรัฐสภาโดยพี่น้องประชาชนจะไปยื่นหนังสือให้แก้รัฐธรรมนูญปี 60 เพื่อไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจเพื่อไม่ให้มีการทำเพื่อปกป้องตนเองและนายทุนเพราะนั้นประชาชนในขณะนี้ กำลังจะอดตายเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพง โรคติดต่อเศรษฐกิจก็แย่โควิด -19 ก็มารัฐบาลไม่สามารถแก้อะไรได้เลยนี่คือสิ่งที่ยืนยันกับพี่น้องที่สัญจรไปมาว่ารัฐบาลประยุทธ์สองไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้เลยภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 เพราะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 60 หรือไม่ก็ไม่เอาปี 60 โดยให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเป็นคนช่วยเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดใช่ไหมพี่น้อง ครับพี่นิมิตครับ
นั่นคือบรรยากาศในช่วงสายๆนะครับที่เมื่อกี้น้ำเสียงหนักแน่นมากนะฮะถ้าเกิดมีเวทีเนี่ยผมรู้สึกว่า
ฮะ
ท่านนี้คง
โอ้โหดาวอภิปรายมีเยอะดาวปราศัยนี่เยอะมากเกิดเต็มแผ่นดินเลยตอนเนี้ย
จัดหนักแน่ ถ้ามีเวทีใหญ่เมื่อไหร่
ฮะแต่ว่านายกคนจะต้องรู้นะว่านี่คือโอกาสแล้ว
จะจัดเมื่อไหร่ฮะ
โอกาสในการลาออก
เขายังไม่ได้ไล่ทันทีเขาบอกถ้าไม่แก้ออกไปถ้าไม่แก้ออกไป
เขายัง คือวันนี้เขาไม่ไปทำเนียบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าโดยอารมณ์เนี่ยหลายคนตรงนั้นอยากไปทำเนียบแล้วนะ
ฮะ ครับ
อยากไปทำเนียบแล้วแล้วก็แต่ว่าคนที่ถาม
แต่ก็น่าไปนะ
น่าไปเหมือนกัน
จะได้ให้บอกวิษณุว่าที่มาเนี่ยมาเพราะเรื่องอะไร
คือรองนายกวิษณุจะได้ดั่งใจก็คือเขาจะได้ไม่ไปสภามาที่ทำเนียบเลยดีไหม
อาจารย์วิษณุเขาอยากได้อย่างนั้นเหรอ
เขาอยากให้ไปทำเนียบหรือเปล่าจะได้ไปมันอังคารหน้าเลยอ่ะ
ทำไมวิษณุชอบพูดเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเองตลอดเวลาเดี๋ยวนี้
ครับลอง
คือเรื่องงานตัวเองเรื่องบริหารโควิดห่วยทำไมไม่พูดเรื่องตลาดหุ้นเจ๊งทำไมไม่พล่ามแต่มาพูดเรื่องประชาชนไปสภาทำไมมัน
คือ
สภาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับวิษณุแล้วประชาชนจะไปไหนมาไหนมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
ฮะแต่แกไม่ได้ว่านะถ้าคือแต่ไม่ได้ว่าแกแค่แบบว่าเขาจะไปยื่นอะไร
ก็ปากไม่ดีอะพูดอย่างเงี้ย
กวน
กวนเฉยๆกวนเฉย
อันนี้กวนระดับอาจารย์วิษณุจะไม่รู้เหรอว่าสภาก็ยังทำงานอยู่
อายุจะ70แล้วพูดจาอย่างเงี้ยเหมาะเหรอพูดให้เด็กมันด่าเหรอ
ๆครับจะ ลองเดี๋ยว
เอาจริงๆผมไม่ใช่คนเดินขบวนผมรู้สึกว่าคุณมายุ่งอะไร
ครับครับ ลองฟังนะฮะรอง ครับ ใช่ใช่ลองฟังรองนายกวิษณุนะฮะ
ถ้าเดินบนหัวคุณคุณค่อยพูด
ครับ อันนี้ที่ท่านให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวช่วงเช้า
อาจารย์วันนี้นักศึกษาเดินไป จะเดินไปสภานะฮะรวมตัวกันหลายมหาลัย ตรงนี้
ไม่รู้เพิ่งทราบ
เพิ่งทราบใช่ไหมแล้วมองว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังทำได้
ก็ไม่รู้ ก็ทำได้ไม่มีปัญหาเดินไปสงบเรียบร้อย
ครับ ก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้สั่งห้ามไม่ได้อะไร
ไม่มีอุ้ยไม่ไปห้าม แล้วเขาจะไปยื่นอะไรไปทำอะไร
เหมือนจะไป
สภามันปิดอยู่อะ
เห็นว่าจะเดินรวมตัวกันไหมฮะ
เขาจะไปเข้าเขาบอกยังไม่รู้เลย
สภาปิด
เงียบไปแล้ว ครับโอเคครับ
อ๋อจริงๆแล้ว
ดูทรงแล้วอาจจะไม่รู้เรื่องเลย
อาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะ
ไม่รู้ก็หุบปากสิครับ
อ้าวโทษเดี๋ยว
คนเราไม่รู้ก็อย่าพูดสิครับเอาใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
เอาผมอายุเท่าไม่เท่าคุณวิษณุแต่ผมรู้อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่พูดนะ
ครับ ครับ จริงๆตอนแรกมาก็ถูกต้องแล้วคือใส่หน้ากากมา
คุณปลื้มคุณชูวัฒน์เนี่ยผมว่าทั้งสองคนนี่ก็ไม่อายุ70แต่ก็รู้ว่าอะไรที่ไม่รู้เนี่ยอย่าพลาดไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับครับ
จริงๆอาจารย์วิษณุรู้นะว่ายังไงสภาก็ทำงานแล้วจริงๆแล้วเขานัดหมายกันแล้วเรียบร้อยด้วย
แต่ส่วนใหญ่อาจารย์วิษณุเขาจะรู้ว่ารัฐบาลไหนกำลังจะพังนะแล้วก็จะทิ้งในจังหวะที่พอดีเป๊ะเลยอะ
ก็ไม่แน่นะ
คืออาการพูดแบบนี้เนี่ยนะถ้าคนพูดไม่ใช่ชื่อวิษณุแต่เป็นเด็กอายุ20เนี่ยคนแก่เขาจะบอกว่าพูดเหมือนผีเจาะปากให้พูด
คือ ครับ เรา ครับครับรับทราบเดี๋ยว
แต่บังเอิญแก70ไงเราก็ไม่กล้าว่าแกไง
ครับ ใช่ใช่ แค่นี้
แต่คุณปลื้มนึกออกไหม
คราวนี้ นึกออกฮะนึกออก
ถ้าเราแก่ๆแล้วเด็กพูดอย่างนี้แล้วบอกเฮ้ยผีเจาะปากให้พูดเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ ผมได้สำนวนใหม่เอาไปใช้ทันทีเลยนะอันนี้เป็น <laughs> มีความ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องพล่าม
ขลัง ฮะ
แต่เรื่องงานตัวเองคือรองนายกแก้โควิดไปแก้หุ้นเจ๊งไป
คราวนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่จะทำนะคุณวิษณุเขาบอกว่ามีสิทธิ์
เป็นเดินได้เดินได้
ที่จะทำ
ก็เดินขบวนไป
ไม่ต้องบอกครับมันสิทธิ์เราอยู่แล้วฮะ
ครับ ครับครับ
ฮะ
มันไม่ต้องบอกครับ
เขา
คุณน่ะไม่มีสิทธิ์พูดแต่ผมมีสิทธิ์เดิน
คุณ